สวัสดีครับ ผมท็อปสงขลานะครับ วันนี้เช่นเคยนะครับ ผมมีโอกาสได้เช่าพระลึกลับนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ ขนาดเท่าสมเด็จคะแนนนะครับ ไม่มีเขียนบอกนะครับ ไม่มีชื่อบอกว่าเป็นพระอะไร เป็นพระหายากนะครับ พระร้อยปีของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ผู้สร้างพระองค์นี้นะครับ ท่านได้สำเร็จวิชาวิปัสสนากรรมฐานขั้นสูงสุดนะครับสำเร็จวิชาเตโชกสิณนะครับ หรือกสิณไฟนะครับ เป็นพระอะไรเล่นเท่าไหร่ดูยังไงนะครับเชิญรับชมในคลิปนะครับ วันนี้พามาดูนะครับ พระเนื้อดินนะครับ อายุเกือบ100 ปี ที่เห็นตรงหน้านะครับ คือพระกสิณของหลวงปู่เผือก วัดพระโยค จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ สร้างแค่รุ่นเดียวครั้งเดียวนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2470 นะครับ พระเก่านะครับ อายุเกือบ100 ปีแล้ว พบเจอน้อยนะครับ ยิ่งของแท้นะครับ กว่าจะออกมาหมุนเวียนนะครับ แต่ละองค์นับองค์ได้เลยนะครับ น้อยมากนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์สมเด็จรัศมีนะครับหลังยันนะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ เนื้อนะครับจะเป็นดินผสมผงนะครับ เป็นดินกรองนะครับต้องละเอียดละเอียดนะครับ หากเนื้อหยาบกว่านี้นะครับ จะเป็นพระชุดที่ลูกศิษย์ของท่านทำออกมาหลังท่านมรณะไปแล้วนะครับ ก็คือหลวงพ่อขำนะครับ พระกสิณของหลวงปู่เผือกนะครับ วัดพระโยคสร้างก่อนนะครับ พระกสิณของหลวงพ่อพัดที่โด่งดังนะครับ ว่ากันว่านะครับท่านเป็นสหธรรมิกกันนะครับปู่เผือกนะครับ เป็นสหธรรมิกนะครับ รุ่นพี่นะครับ ท่านเป็นพระที่แก่กล้าอาคมนะครับ และยังเป็นหมอยาด้วย ท่านเก่งนะครับ เรื่องการทำผงลบผงนะครับอิทธิเจนะครับ ยันนะครับก็จะคล้ายกับพระกสิณของหลวงพ่อพัดนะครับ แต่ของหลวงปู่เผือกนะครับ วัดพระโยคหายากนะครับ หายากมีหมุนเวียนน้อยกว่าของหลวงพ่อพัดนะครับ แต่ราคาเล่นหานะครับ จะถูกกว่านะครับ มานะครับ พระเนื้อดินนะครับ กดได้คมนะครับ ลึกรัศมีนะครับ คมชัดลึกดินต้องละเอียดละเอียดนะครับ องค์นี้สวยสมบูรณ์หน้าตาติดชัดนะครับ ไม่บิ่นไม่หักไม่กระเทาะนะครับ เป็นพระที่หายากมากๆนะครับ ท่านใดชอบองค์นี้นะครับ จะซื้อไปศึกษา หรือจะเอาไปแขวนนะครับ ผมเปิดราคาที่ 6,500 บาทนะครับ รับประกันพระแท้ทุกกรณีนะครับ หลวงปู่เผือกนะครับ ท่านนะครับเชี่ยวชาญนะครับในการทำผงอิทธิเจนะครับ พุทธคุณของท่านจึงเด่นด้านเมตตามหานิยม และเสริมวาสนาบารมีด้วยนะครับ ท็อปสงขลาขอบคุณทุกท่านที่รับชม